กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการเดี๋ยวไปคุยกันหนึ่งในประเด็นที่ร้อนที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายนะครับหลายภาคส่วนเริ่มออกมาพูดถึงความพยายามที่อยากจะให้ทางกนง.เริ่มพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายบ้างแล้วนะครับณสถานการณ์ตอนนี้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวไปคุยกันกับคุณณัฐพรตรีรัตน์ศิริกุลนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับอยู่ในสายคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณณัฐพรคะ หลาย ๆ ฝ่ายนะคะ ก็มีมุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยโลกในปีนี้นะคะ ว่าแนวโน้มนั้นน่าจะมีการปรับตัวลดลง แล้วสำหรับทิศทางของดอกเบี้ยไทยล่ะคะ เราประเมินมุมมองยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ เราประเมินว่าปีนี้กนง.น่าจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ เอ่อ ร้อยละ สองจุดห้า ตลอดทั้งปี
ครับ
นะคะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งก็เริ่มมีซุ้มเสียงบอกว่าอยากจะให้กนง.เริ่มพิจารณาเรื่องของการลดดอกเบี้ยโอเคแน่นอนสิทธิ์ในการพิจารณาก็จะอยู่ที่กนง.เนี่ยนะครับแต่ถ้าเราเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียณตอนนี้การลดดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องที่พอจะพิจารณาได้หรือไม่หรือยังครับ
เอ่อ การที่จะ ปรับขึ้นหรือลดดอกเบี้ยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองของเศรษฐกิจรวมถึงเงินเฟ้อนะคะของประเทศเราเนี่ยในระยะถัดไป
ครับ อืม
นะคะ เรื่อง เอ่อ เฟดหรือว่าธนาคารกลางหลักของโลกที่จะปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าสิ่งปัจจัยหลักๆอ่ะคือปัจจัยในประเทศ เพราะว่าถ้าเรามองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ยังจะฟื้นตัวต่อเนื่องเกิน
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีเม็ดเงินจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่เข้ามาอีกเนี่ย เอ่อ จะไปผลักเงินเฟ้อให้มันเร่งตัวขึ้น ตรงนี้เนี่ยการคงดอกเบี้ย เอ่อ นโยบายไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นการเหมือนกับ เอ่อ ประกัน ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะไม่ได้ไปช่วย เอ่อ ถ้าลดแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ไปช่วยทำให้ เอ่อ เศรษฐกิจเนี่ยมัน มันเร่งตัวขึ้นหรือว่าเงินเฟ้อมันเร่งตัวขึ้นนะคะ ค่ะ
อืม
ค่ะ ถ้าหากว่าเรามองเนี่ยนะคะ ความจำเป็นในเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะรองรับอัตราเงินเฟ้อที่อาจจะปรับตัวสูงขึ้นในอนาคตมันก็ยังมีความจำเป็นอยู่ ดังนั้นถ้าหากว่ามีการปรับลด ถ้าสมมุติว่ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยผลเสียมันจะเกิดขึ้นอะไรบ้างคะ
ถ้าเราจะปรับลดดอกเบี้ยเลยนะตอนนี้เนี่ยนะคะ อันดับแรกเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจไทยเราชะลอแล้ว
อืม
ครับ
นะคะ แล้วก็ ในจังหวะที่ธนาคารกลางหลักๆของโลกเนี่ยยังไม่ได้เห็นชัด นะคะ แม้ว่าตลาดจะคาดการณ์ไปแล้วล่ะว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยเลยนะคะ ในการประชุมครั้งแรกแต่ว่าสัญญาณชัดๆจากเฟดเนี่ยก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้การันตีขนาดนั้น ถ้าเราลดสวนทางไปเลยเนี่ย ประเด็นที่มันจะเกิดขึ้นมันก็คือจะไปโผล่ที่เรื่องของความผันผวนของค่าเงิน
อืม
นะคะ ในขณะที่ตอนนี้เนี่ย ประเด็นความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกก็ยังมีอยู่นะคะ โดยเฉพาะถ้าเห็นชัดๆเลยก็เรื่องทะเลแดง
ครับ
นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะสร้าง ทำให้ราคาพลังงานกลับขึ้นมาเร่งตัวหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ถ้าเงินเฟ้อกลับขึ้นมาแล้วเราจะต้อง
อืม
เอ่อกลับมาขึ้นดอกเบี้ยหรือว่า พลิกสแตนของนโยบายเนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
ครับ ปัจจุบันสมมติฐานของเราก็คือน่าจะคงดอกเบี้ยไว้ตลอดทั้งปีนี้ เพราะฉะนั้นอะไรจะเป็นเหตุผลหรือว่าปัจจัยที่ทำให้เราเปลี่ยนสมมติฐานว่าอาจจะมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยภายในปีนี้ได้บ้างครับ
อันนี้ต้องดูเป็นไตรมาสไปนะคะ ไตรมาสแรกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่มีพรบงบประมาณ
ครับ
นะคะ แล้วก็เม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยก็คงยังไม่มานะคะ
อืม
ก็อาจจะดูผลว่ามาตรการ อี วี ซี เนี่ยมันช่วยหนุนเศรษฐกิจขนาดไหนนะคะ แล้วมองไปข้างหน้าเนี่ยแนวโน้มมาตรการการคลังเนี่ยจะมาช่วยหนุนเศรษฐกิจได้มากน้อยขนาดไหน แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจไทยในระยะถัดไปอย่างไร การปรับเปลี่ยนนโยบายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองทิศทางที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ
อืม
ค่ะอ่างั้นเดี๋ยวเรารอดูนะคะ ติดตามการเกี่ยวภาวะเศรษฐกิจไทย และก็ความเหมาะสมของอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะ ทีนี้มาดูถึงความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของพรบงบประมาณ หรือแม้กระทั่งเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตบ้าง เราประเมินว่าปีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเกิดขึ้น มันมีโอกาสที่จะผลักดันเศรษฐกิจไทยเอาไว้สักประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ปีนี้เรามอง upside นะคะของเศรษฐกิจไทยเนี่ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีมาตรการ ดิจิทัลวอลเล็ต ห้าแสนล้านนะคะ แต่ถ้าไม่มีนะคะ เราก็คิดว่าเราเราเชื่อว่า ทางรัฐบาลก็คงจะผลักดันมาตรการกระตุ้น เศรษฐกิจนะคะออกมานะคะ ก็ไซส์อาจจะไม่ใหญ่เท่า ห้าแสนล้าน แต่ว่าคงจะมีออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะโตที่ สามจุดหนึ่ง ค่ะ
อืม ครับ มีความเสี่ยงอะไรเป็นความเสี่ยงหลักของเศรษฐกิจไทยปีนี้บ้างครับ
ความเสี่ยงเศรษฐกิจไทยเนี่ยส่วนใหญ่เราจะให้น้ำหนักไปทางเศรษฐกิจโลกนะคะ เรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะคะ เรื่องเศรษฐกิจสหรัฐ เรื่องเศรษฐกิจจีนนะคะ แล้วก็ส่วนภายในเนี่ยคือปีนี้เนี่ย แรงหนุนเศรษฐกิจหลักๆน่าจะมาจากภาครัฐนะคะ ก็ เรื่องมาตรการการคลังอะไร ก็ยังไม่ได้มีความแน่นอนตรงนั้น อันนั้นก็ก็ยังต้องติดตามค่ะ
ครับ อา โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบพระคุณคุณณัฐพรนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ